สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่สองเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชื่อเรื่องว่าคนรุ่นใหม่สินค้าเลือกตั้ง ชัยเกษมนิติสิริผมดูรูปเก่าๆท่านในชุดเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมัยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมและเป็นอัยการสูงสุดแล้วเกิดความรู้สึกว่าท่านมีทั้งบุญทั้งวาสนาสูงส่งน่าปลาบปลื้มทั้งมีคุณงามความดีมากล้นรับราชการปฏิบัติหน้าที่ต่างพระเนตรพระกันด้วยซื่อสัตย์สุจริตจนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดมากมายก็ดูที่แผงอกท่านสิทั้งเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก ทั้งเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยิ่งมงกุฎไทยชั้นสูงสุดมหาวชิระมงกุฎและทั้งเหรียญจักรพรรดิบาลาแต่วานซืนเห็นสวมเสื้อยืดแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาหน้าอกพาดคำว่าพรุ่งนี้เพื่อไทยใส่กางเกงยีนเสื้อนอกคลุมทับ พยับพยองอึง จากภาพเสนาบดีและอัยการสูงสุดข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใต้ธงไตรรงค์มาเป็นทาสรับใช้ทักษิณใต้ธงแดงเต็มตัวผมรู้สึกเขินแทนและละอายในความรู้สึกแทนยังไงไม่รู้ยิ่งท่านออกจดหมายเปิดผนึกประกาศตัวเปลือยธาตุแท้ให้เห็นชัดลงไปด้วยแล้วเอ้ยนี่คือจดหมายเปิดผนึกของชัยเกษมปัญหาการใช้กฎหมายอาญาดำเนินคดีเพื่อจำกัดความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างอย่างล้นเกินไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาตราหนึ่งร้อยสิบหกพระราชบัญญัติการกระทำอันเป็นความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศที่ออกตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สร้างผลกระทบให้ประชาชนเสียหายจากกระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนสงสัยว่าไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวโดยมิชอบด้วยหลักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนซึ่งทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในหลักกฎหมายและหลักความยุติธรรมของประเทศตามที่ภาคประชาชนได้เรียกร้องและเสนอร่างแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าวพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคที่มีเสียงสมาชิกมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรพร้อมนำข้อเสนอดังกล่าวเข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภาเพื่อตรวจสอบระบบการทำงานของบุคคลในกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้ดุลพินิจไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือไม่ และตรวจสอบสั่งการโดยรัฐบาลรวมถึงการแก้ไขกฎหมายระเบียบปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเพื่อให้นักโทษทางความคิดได้ รับการปล่อยตัวและไม่ให้เกิดนักโทษทางความคิดเพิ่มขึ้นซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นการฟื้นฟูความเชื่อมั่นในกระบวนระบบยุติธรรมของประเทศไทย ชัยเกษมนิติสิริประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แฮชแท็กม็อบสามสิบเอ็ดตุลาหกสี่ก็เก๋ไก๋เป็นชัยเกษมคนรุ่นใหม่ติดแฮชแท็กม็อบสามสิบเอ็ดตุลาหกสี่ขานรับข้อเรียกร้องม็อบสามนิ้วล้มเจ้าของพังรุ้งที่ราชประสงค์อย่างกลมกลืนด้วยนะคุณชัยเกษมถามจริงๆเถอะ คุณเป็นผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมมาก่อนก็ต้องรู้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่เพิ่งมีหากมีตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามในฐานะนักกฎหมายถ้าคุณเห็นโดยสุจริตว่ามาตรานี้สร้างผลกระทบให้ประชาชนเสียหายตอนเป็นรัฐมนตรียุติธรรมหรือเป็นอัยการสูงสุดทำไมไม่เสนอแก้ทำไมกลับนิ่งดูดายมาเป็นเวลากว่าร้อยปีหรือ หรือทำไมเพิ่งรู้สึกเอาตอนมาอยู่กับทักษิณทางการเมืองและกระเฮี้ยนกระหือรือจะหรือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอาตอนใกล้มีเลือกตั้งล่ะ หวังประจบพวกรุ่นใหม่สามนิ้วแย่งคะแนนกับพรรคก้าวไกลเขาละสิท่า และคำถามอีกคำคุณชัยเกษมคุณต้องการให้คนจับจ้วงหยาบช้าสถาบันพระมหากษัตริย์ตามใจชอบและซ่อนเจตนาด้วยหวังโค่นล้มตั้งแต่สมัยคุณเป็นอัยการสูงสุดแล้วอย่างนั้นหรือ หรือเพิ่งมาคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันต้องการเปลี่ยนประเทศเป็นแดงทั้งแผ่นดินเอาตอนสวามิภักดิ์ทักษิณและต้องการสร้างผลงานให้เข้าตานายเมื่อนายส่งลูกสาวมาเป็นตัวเชื่อมคนรุ่นใหม่ทั้งนายส่ออาการไม่ต้องใจหยอกยอกย้อนเจ้าในคลับเฮาส์ประจำ เมื่อนายว่าข้าจึงคล้อยตามในทางปฏิเสธกษัตริย์หวังไทยอินเทรนในหมู่คนล้มเจ้าประจบคะแนนอย่างนั้นใช่ไหมที่ถามก็ไม่ใช่อะไรเพียงแต่ไม่แน่ใจว่าเคยเป็นถึงอัยการสูงสุดเป็นเสนาบดียุติธรรมซึ่งต้องถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยซ้ำแต่ไฉนวันนี้ จึงอสัตย์และสิ้นศักดิ์ไปได้ขนาดนั้น ไปค้นดูประวัติงานพบที่เขาบันทึกไว้จากแหล่งอ้างอิง วิกิพีเดียก็พอเข้าใจรางๆอ่านเป็นการศึกษาคนกันดูนะชัยเกษมนิติสิริเริ่มรับราชการเป็นอัยการผู้ช่วยจังหวัดสมุทรสาครอัยการประจำกองกองคดีได้รับการเลื่อนตำแหน่งเรื่อยมากระทั่งเคยดำรงตำแหน่งอัยการจังหวัดภูเก็ตอธิบดีอัยการฝ่ายคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศเป็นอธิบดีอัยการฝ่ายคดีอัยการสูงสุดอธิบดีอัยการฝ่ายปรึกษาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบดำรงตำแหน่งรองอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการสูงสุดและตำแหน่งสูงสุดคืออัยการสูงสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในขณะที่ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดได้รับตำแหน่งกรรมการและกรรมการตรวจสอบบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรรมการและประธานกรรมการตรวจสอบบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์พิเศษสาขาวิชานิติศาสตร์และนิติคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้รับตำแหน่งในรัฐบาลยิ่งลักษณ์หลายตำแหน่งเช่น สำนักงานคณะกรรมการเป็นประธานสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษกรรมการตรวจสอบบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมกรรมการคณะที่สามสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามีการวิจารณ์จากสื่อมวลชนว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์พยายามตอบแทนตำแหน่งให้เนื่องจากว่าในสมัยที่นายชัยเกษมดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งไม่ฟ้องคดีที่คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐฟ้องพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และยังเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ร่วมทำคำวินิจฉัยเรื่องเสร็จที่ ห้าหกแปดถึงห้าหกเก้า ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกี่ยวกับโครงการสลากพิเศษแบบเลขท้ายสองตัวและสามตัวเนื่องจากเขาได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกกรณีการทุจริตจัดซื้อเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิด ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน ชัยเกษมถูกคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐฟ้องร้องในคดีการทุจริตคอร์รัปชันการซื้อจัดซื้อตรวจตรวจสอบวัตถุระเบิด ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน ในฐานะกรรมการบริหารบริษัทการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยจำกัดต่อมาคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐแยกสำนวนของเขาออกเป็นสำนวนต่างหากในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพียงสามวันก่อนที่คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐจะหมดหน้าที่ หลังจากที่คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐได้มีมติให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดและได้ส่งเอกสารสำนวนให้อัยการสูงสุดแล้ว อัยการสูงสุดในขณะนั้นได้แก่ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริสั่งไม่ฟ้องตัวเองรวมถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบริษัทเอกชนหลายกลุ่มรวมถึง ยี่สิบห้า รายเนื่องจากเห็นว่าคดีมีข้อไม่สมบูรณ์และเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ปปช.ตั้งอนุกรรมการไต่สวนความผิดอดีตเจ้าหน้าที่บริษัทท่าอากาศยานไทย หก คนที่เดินทางไปซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อดูงานท่าอากาศยาน โดยมีบริษัทตัวแทนขาย ซี ที เอ็กซ์ เก้าพัน ในสหรัฐเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่เก้า และพรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยสาม ประกอบด้วยนายศรีสุขจันทรางสุอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานกรรมการบริษัทท่าอากาศยานสากลกรุงเทพแห่งใหม่จำกัดพล เอกสมชัยสมประสงค์รองประธานบริษัทท่าอากาศยานสากลกรุงเทพแห่งใหม่จำกัด แล้วก็นายชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดนายเทิดศักดิ์เศรษฐมานพนายสุภเดชภูลพิพัฒน์และ พลอากาศเอกณรงค์สังขพงศ์ในฐานะประธานกรรมการบริษัทท่าอากาศยานสากลกรุงเทพแห่งใหม่ อืมพรุ่งนี้ของเพื่อไทยมันมีแต่อดีตที่เป็นปัจจุบันอย่างเดียวจริงๆนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สองเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ